สวัสดีค่ะทุกคนแม่ปูพาดูงานกดเสาเข็มไฮดรอลิกค่ะ เปิดงานนะคะรัชดาสามสิบหกแยกสิบเก้าขีดสี่ เสาเข็มไว้ยี่สิบสองค่ะสองตันต่อยี่สิบเอ็ดเมตร ดีไซน์ safe load ยี่สิบห้าตันค่ะ ลูกค้าแซมโก้นะคะเสาเข็มแซมโก้ค่ะ นี่อ้าวสวยงามไปจ้า สวยๆไปเลยต้นที่สองนะคะต้นแรกเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เสาเลิกวีเลิกเก้าโมงยี่สิบเก้านาทีนะคะ เจ้าของบ้านมาดูไปแล้วเรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านก็ถามอยู่นะคะ ว่ามันดังไหมเพราะว่าข้างบ้านอ่าบ้านข้างเคียงเขากังวลเนาะไม่ดังนะคะ ตอนนี้เนาะไปค่ะ แบบนี้เลย สวยๆสวยๆไปเลยจ้ะ
ไว้เถอะวะ ติดล้างไว้มาครับติดล้างไว้
หมอล้างหมอล้าง ไป โอ้สวยจริง
ไม่ดีดเลย
ใช่
ใครได้เข้าหูเลย
ไอ้ต้นนั้นมันในนี่หน่อยหนึ่งต้น
เอายกได้ มันมีสามเอสสามได้อยู่นั่นแหละ
<laughs>
เพราะว่าได้ยกห้องน้ำออก
ก็ได้ได้ออกก็ก็ยากอยู่นะ
มันเป็นห้องน้ำเจ้าของบ้านเขา ก็น่ะห้องน้ำอยู่ห้อง
ก็กดในตรงนี้มันจบก่อนเราค่อยทำห้องน้ำอ่ะ เอาทีละฝั่งอ่ะ เราจะได้มีห้องน้ำใช้ ไปสวยๆเลยจ้า รัชดาสามสิบหก แยกสิบเก้าขีดสี่ค่ะ สวยๆไป สวยจริงอันนี้ งามๆไปเลยจ้ะจัดให้สวยๆเลย ไปไป โดนหู ไป ไปละจำเลย ใช้ได้ ไป ไม้ไม้มันอยู่ไหนอ่ะ ของพี่มีขอนใหญ่ในรถที่พี่ให้บอกกันนะ ไป สวยเลย เอาพ่อพ่อลง เอไป
ไม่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 ขอเองมาเลย
แต่เก้ากับ
นะ
แต่กาวก่อนแต่กาวก่อน
ไม้ทำกัน เอาลง
อ้าว แมนอ่าได้ละมันลงเร็วอยู่ เดี๋ยวแตกกาวก่อนนะค่อยนี่
อัตโนมัติ
จะได้ทีเดียว ไปลองเอาเสาเข้าค่ะ
คือมันต้องแล้ว
ไอยี่สิบสอง สิบเมตรขวาหน่อยลูก เกนอนไปนอนเลย เดี๋ยว เดี๋ยวยาว อ่ะเลี้ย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 เลย โอเค เอาสวยๆเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวลองต่อเสากัน